สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอนัญญา บอยขุนทด เลขที่ 3 ปวช 2/14 สาขาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว วันนี้ดิฉันจะมาแสดงการสาธิตการทำเกี๊ยวกุ้งทอดค่ะ เริ่มอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนะคะ และวัตถุดิบส่วนผสม กุ้งกับแครอทค่ะ อันนี้เป็น เครื่องนะคะ รากผักชี กระเทียม พริกไทยนะคะ มาตำโขลกรวมกัน ซอสนะคะ แล้ววัตถุดิบส่วนสำคัญคือเกี๊ยวนะคะ แผ่นเกี๊ยวนะคะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนแรกนำแครอทกับกุ้งนะคะ เทเข้า ด้วยกันแล้วก็ คนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ นี่นะคะ พริกไทยกระเทียม แล้วก็รากผักชีนะคะ ระหว่างที่เราคลุกนะคะ เราก็เปิด เตาแก๊สรอนะคะ แล้วใส่น้ำมันนะคะ ก็เหยาะซอสนะคะ ประมาณ2ช้อนชานะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็นำแผ่นเกี๊ยวนะคะ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนไม่ได้ หยุด อีช่วยใส่น้ำ ค่ะ แล้วก็แผ่นเกี๊ยวนะคะ นี่นะคะกับ กุ้งนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็น้ำนะคะ น้ำเปล่านะคะ ก็มาบีบ ค่ะ เพื่อให้มันติดกันนะคะ เราก็ทำอย่างนี้นะคะ
แล้วเขาคิดจะปลูกความตัว หาคิดตัวไปเกิด คิดตัวไปว่า ก็มึงทำไม่ได้เสร็จ มึงก็เอาไอ้นี่ออกมาเลย เอาพริกเผ็ดอะลองแล้วก็มะเขือเขียวลอง โอ้มันสวยแล้วอ่ะขี้เกียจเอาออก ก็ไม่ต้องเอาออกสิ มึงจะเอาอะไรอ่ะ พริกใส่แล้วอ่ะ ช้อนเล็กสองเล็กเอง
นะคะแล้วก็ น้ำมันนะคะก็เริ่มเดือดแล้วนะคะแล้วก็เอาเกี๊ยวลงไปทอดนะคะ รอให้มันเหลืองนะคะ
แล้วก็กินกระป๋อง
ค่ะแล้วก็รอให้เกี๊ยวเหลืองกรอบนะคะ นี่นะคะมันก็เหลืองนะคะ แล้วก็มาพักสะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่นะคะ นะคะ เราจะมาจัดใส่จานนะคะ จานแล้วอันนี้น้ำจิ้มเราใช้เป็นน้ำจิ้มไก่หรือน้ำจิ้มบ๊วยก็ได้นะคะ ก่อนเราทำเราต้องล้างมือมาก่อนนะคะ นี่นะคะ เกี๊ยวกุ้งทอดนะคะ วันนี้ดิฉันขอจบการสาธิตการทำเกี๊ยวกุ้งทอดไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ